และนี่คือหูฟังที่สีน่ารักและราคาดีสุดๆ Ear Acoustic Audio STA Pro Ultra เป็นแบรนด์หูฟังน้องใหม่ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของตำนานแบรนด์ดังอย่าง TFZ ที่เป็นผู้ผลิตหูฟัง Driver Dynamic ที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีมาก ๆ และสำหรับสเปคภายในจะประกอบไปด้วย Driver Dynamic ที่มี Diaphragm Nano Graphene ขนาด 10 มิลลิเมตรในย่านความถี่กลางและต่ำ และ Driver Dynamic Micro Moving Coil ที่ใช้ Diaphragm ชุบไทเทเนียมขนาด 6 มิลลิเมตรในย่านความถี่สูงและสูงพิเศษ body ตัวหูฟังเป็นวัสดุโลหะสีเงาวาวด้านหน้าทำจากเรซินขั้วสัญญาณเป็นแบบ 2 pin 0.78 มิลลิเมตรสามารถถอดเปลี่ยนสายได้ และสายสัญญาณเป็นเนื้อทองแดงชุบเงินแบบ OFC มาพร้อมกับหัวสัญญาณแบบแจ็คมาตรฐานขนาด 3.5 มิลลิเมตร เสียงที่ได้เนื้อเบสนุ่มกำลังดีลงได้ลึก speed ปานกลาง เสียงกลางชัดเจนสดใส แหลมให้รายละเอียดที่ชัดเจนปลายแหลมนุ่มนวล smooth ลื่นไหลลากไปได้ไกล มีความฟุ้งฟิ้งแอบมีประกายเล็กน้อย เสียงร้องนำเล็กน้อยออกในโทนอุ่นเป็นธรรมชาติ เวทีเสียงกว้างแยกมิติและระยะได้ดี แยกเสียงร้องกับชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน หากสนใจสอบถามกับ Holysai ของเราได้เลยนะ bye